ไม่มันต้องมันต้องเห็นเต็นท์เห็นความ glamping
มันยังไม่ติด มันยังไม่ปิดไง เออ อันนั้น
อุ้ยเริ่มไหม้แล้วใช่ปะ
โอ้นี่คือมันมาตรงหุบป่าตาดเลยเนี่ย
ใช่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  ก็อยู่ไกลมาอยู่ติดเลยอ่ะ
โอ้ติดเลยจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
นี่ที่เที่ยวเลยเนี่ย
ครับผม สวัสดีค่ะ Santa Channel นะคะ วันนี้เรามาพาซานต้ามากางเต็นท์กันอีกแล้ว ซานต้านอนแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หุบป่าตาดนะคะอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็ยัง เป็นทริปที่เราอยู่ที่อุทัยกันอยู่นะคะ แล้วก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วที่เราจะมากางเต็นท์กันนะคะ ก็เราเลือกเป็นที่นี่เลย Zero Camp ที่หุบป่าตาดนะคะ ก็อยู่ติดใกล้ๆที่เที่ยวหุบป่าตาดเลยนะคะ เขาจะมีร้านอาหารอยู่ข้างๆกัน คือชื่อว่าหุบป่าตาดการ์เด้น เจ้าของเดียวกันนะคะ แต่เขาจะมีเพจแยกกันเนาะ Zero Camp กับตรงหุบป่าตาดการ์เด้นนะ แต่จริงๆก็คือสามารถจองเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ ตอนแรกเราจองมาที่ผ่านผ่านหุบป่าตาดการ์เด้นนะ pet area ด้วยนะ ตอนแรก แต่ว่าด้วยความที่วันเนี้ยไม่ค่อยมีคนมาแบบกางนะคะ ก็เลยบอกว่าเออจะกางตรงไหนก็ได้เลยอิสระแบบว่าไม่ต้องมี pet zone ก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่า วันไหนหรือว่าช่วงไหนที่มีลูกค้ามาค่อนข้างเยอะ ก็จะมีเป็น pet zone ไว้ให้นะคะ จะเป็นแบบอยู่ตรงแถบนู้น เดี๋ยวไว้เดินรีวิวให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้ดูสิ มีมากาง มีคนมากางไว้แล้วหนึ่งเต็นท์นะคะ แล้วก็มีเราอีกหนึ่งเต็นท์นะ ไม่รู้ว่า จะมีแค่สองเต็นท์หรือเปล่าวันนี้ ดูเงียบๆนะวันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบคนยังอาจจะยังมากันไม่ถึง แล้วก็อาจจะยังไปเที่ยวกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเอาของลงกันก่อน ตอนนี้มันประมาณบ่ายสามโมงกว่าแล้วอะ แต่ว่าเนี่ยรอบๆเรานี่คือแบบ ลานนี้หมดเลยนะ ล่มหมดแล้ว คือแบบเขาบอกว่าล่มตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งแล้วมั้ง บ่ายโมงอะไรเงี้ยก็คือล่มแล้วนะคะ ที่นี่ล่มเร็วมากๆเลยนะ ข้างหลังเราตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นภูเขาแบบ หินปูนเนาะ สูงๆแบบนี้เลย คือมันบังแดดแบบว่า มันมันเป็นทิศที่มันเป็นตะวันตกมาอยู่ตรงนี้ไงเออมันก็เลยทำให้ลานตัวนี้มันร่มค่อนข้างเร็วมากนะคะแต่ว่าตอนเช้าก็ร้อนเร็วนะเออก็ต้องทำใจนิดนึงเวลามากางก็ตอนเช้าเก็บเร็วหน่อยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เก่งมากรับ เก่งมาก <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น กินได้เก่งมาก นี่นะคะเพื่อนของเรา มาเจอกันที่ หุบป่าตาดนะคะอยู่ที่กรุงเทพไม่เจอมาเจอที่อุทัยแล้วก็เต็นท์เราตอนนี้จัดเสร็จแล้ว หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ นี่ก็ เน้นขาวๆเหมือนเดิมนะเพราะว่าเราเอาเซ็ตขาวมา ประมาณนี้แล้วก็ ข้างในเตียงก็จะประมาณนี้ นี่เลยเดี๋ยวถ่ายรูปกันเพราะว่าแสงกำลังจะหมดแล้วจ้านี่วิว อลังการมาก สวยงาม ข้างบนนิดนึง โอเค โอ้ ยเริ่มไหม้แล้วใช่ปะ โอ้ นี่ของน้องกิฟได้แล้ว เกือบได้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ให้มามีชิมไหม ให้มามีทำเอง
บอกก่อน อร่อยไหมลูก
ให้มามีทำเอง
ชอบไหม ชอบเหรอ
อืม หวานเลย เพื่อนกลับไปแล้วจ้า ตอนนี้เราก็มานั่งปิ้ง มัชเมลโล่กันต่อ อุ้ยหอมมาก คือมันจะเป็นมัชเมลโล่นี่ นี่จะเป็นมัชเมลโล่แล้วก็ ปิ้ง แล้วก็เอามา ทำกับแครกเกอร์นะ เขาเรียกว่า s'more ปิ้งเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไว้วางไว้บนช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นไอเดียใครชอบแบบอยากจะ ปิ้งอะไรแบบอุ่นๆกินเป็นของหวานอย่างนี้ ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อย่างนี้ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็จะต้องเอา เอาแครกเกอร์อีกอันนึง วางลงไป ปึ๊บ นี่แล้วก็ดึงออก ปึ๊บแล้วก็บี้มัน นี่
อ่า
ให้แครกเกอร์มันไปละลายช็อกโกแลตข้างล่างนี่ แบบนี้นะคะ
อืม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
ไปฝากเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านเคยเจอกันที่ All Black
อ่าเขาเข้า
บังเอิญเจอกันที่นี่อีก
ใช่เขาเข้ามาทักเลยนะว่าเอ๊ะซานต้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ แล้วเราก็เลยได้คุยกันนะครับ
ใช่
ก็ ถือว่าแบบแบ่งปันอาหารกันนะสไตล์คนแคมป์นะครับ
ไปฝากเพื่อนบ้านกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะมารีวิวลานกางเต็นท์ The Zero Camp หุบป่าตาดกันนะคะ ก็ลานนี้นะคะจะอยู่ ติดกับถนนหลักของหุบป่าตาดเลยนะคะ แล้วก็โดนล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูน แทบจะทั้งหมดเลยนะคะ คือที่เนี่ยจะเป็นเหมือนเจ้าของเดียวกันกับของหุบป่าตาดการ์เด้นนะคะ แต่ว่าไอ้ตรงลานที่เป็น The Zero Camp เนี่ยก็จะอยู่ในบริเวณตรงช่วงใหญ่ๆช่วงนี้นะคะ ที่เขาเปิดขึ้นมาทีหลังเนาะ เดี๋ยวพาไปดูลานนะคะ ทางด้านขวาก็จะเป็นหุบป่าตาดการ์เด้นนะคะ ตรงนู้น แล้วก็ถัดไปก็คือเป็นหุบป่าตาดที่เขาเข้าไปเที่ยวถ้ำดึกดำบรรพ์กันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวเก็บฟุตมาให้เพื่อนๆดูนะ โอเค เราไปดูรีวิวลานกัน ก็รีวิวไม่นานเพราะว่าลานไม่ซับซ้อนอะไรมากนะคะ คือลานเขาก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลย สามารถเอารถเข้ามาจอดเทียบได้เลย อย่างวันนี้ที่เรามา ก็คนน้อยเนาะ แต่ละเต็นท์ก็ เอารถมาจอด แล้วก็เอาขนขนของอะไรลงได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะมีเป็นชิงช้า เอาไว้ถ่ายรูปหรือว่าให้เด็กๆเล่นได้นะคะ ขวาของลานตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกับจุดล้างจาน อ๋อ บอกทิศทางแดดก่อนนิดนึง ตอนนี้ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยประมาณเกือบเกือบเก้าโมงนะคะ แดดอาจจะเริ่มมาแล้ว เนี่ยแดดเขาจะมาทางทิศตรงนี้ทางซ้ายมือของลาน แล้วก็ไปตกอีกทีเนี่ยข้างหลัง ภูเขาเลย เพราะฉะนั้นบ่ายโมงก็ล่มแล้วนะคะ เห็นทางลานบอกนะคะ คือเรียกว่าล่มเร็วมากเลยนะ คือล่มแล้วล่มล่มหมดเลยนะคะ ไม่ได้มีล่มไม้นะ คือเป็นภูเขาลูกเนี้ยบังแดดให้เราทั้งหมดเลยนะคะ ใครอยากมาแบบร่มๆตอนช่วงบ่ายก็คือมาได้เลยนะคะ โซน Zero ก็คือโซนที่เรากางกันอยู่ ตรงนี้คือ มันจะเป็นแบ่งเป็นสอง ลานย่อยอีกทีก็คือ ตรงที่เลยรั้วอันนี้ไปจนถึงตรง นู้น ก็คือจะเป็นโซนที่หนึ่ง ตรงนี้ที่เรากางกันอยู่อ่ะจะเป็นโซนสอง โซนสองก็ เราว่าโซนสองมันน่ากางกว่าแหละ เพราะว่าข้างหน้ามันอาจจะแบบ ติดถนนใหญ่เกินไป แล้วก็อาจจะมีเสียงรถที่วิ่งไปวิ่งมาแบบชัดกว่านะคะ ตรงนี้ก็ได้ภูเขาแบบวิวภูเขาอย่างนี้ด้วยนะ อืม เนี่ยแล้วก็ มีวิวภูเขาล้อมรอบแบบนี้ ก็ยังมีบางส่วนที่ยังร่มอยู่นะคะ ตอนนี้ตอนสายละ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกัน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดล้างจานนะคะ จุดล้างจานก็จะอยู่ อ่า หลังห้องน้ำหญิงเนาะ นี่ก็จะเป็นมีสองอ่าง ก็ดีนะคะ มีแบบว่าตะแกรงพักจานพักอะไรให้ด้วยนะ แล้วแต่ไม่มีพวกฟองน้ำหรือว่าสไลด์อะไรให้นะคะ ต้องเตรียมมาเอง ทิ้งขยะก็ ทิ้งตรงนี้ได้เลย นะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงจะมีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำบวกกับห้องส้วมไปเลย มีกระดาษชำระให้ตรงนี้ แล้วก็อ่างล้างหน้าสามอ่าง แต่ไม่มีกระจกให้นะเสียดาย น่าจะมีกระจกเงาให้สักหน่อย ห้องน้ำจะประมาณนี้ ไม่ได้มีแยกเปียกแห้งให้นะคะ แต่ว่า ก็สะอาด น่าจะเพิ่งทำใหม่ แล้วก็ห้องน้ำมีที่วางของให้ตรงนี้ ก็ห้องน้ำจะมีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ แต่ว่าจะมีห้องที่สามจะมีน้ำอุ่นอยู่ห้องเดียว นอกนั้นก็คือเป็นน้ำเย็นนะจ๊ะ ใครอยากอาบน้ำอุ่นก็ต้องรอคิวนิดนึงนะคะ ห้องน้ำชายก็น่าจะคล้ายๆกัน แต่ว่าห้องน้ำชายจะน้อยกว่า มีสองห้องน้ำ สองห้องส้วมรวมกันเนาะ โถปัสสาวะให้หนึ่ง นะคะ แล้วก็พอเราเดินเลยจากห้องน้ำมาเนี่ย จริงๆมันจะเป็น เขาเรียกว่าโซน A โซน A อันนี้มันจะเป็นโซน Pet Area นะคะ คือจะเป็น เอ่อ ตัวบ่อน้ำตรงนี้ แต่ว่าไม่มีน้ำนะ อันเนี้ยคือบ่อน้ำแห้งมากเลย คือโซนตรงเนี้ย เอ่อ ตอนที่เราจองมา เขาบอกว่ามันเป็น Pet Area คนที่มีสัตว์เลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้มากางตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนที่เรามาด้วยความที่คนมันน้อยมาก เขาก็เลยบอกว่า เออ จะกางอันไหนก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมุติว่าเกิดแบบคนแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีการจัดโซนให้เป็นแบบโซนของสัตว์เลี้ยงอยู่ทางนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นการเหมือนแบบเผื่อว่า เออ กลัว น้องหมาหรืออะไรจะเห่าเสียงดังหรือเปล่า น่าจะแบบแยกออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ บ้านพัก มีสองหลังตรงนี้ เพิ่งสร้างใหม่นะคะ น่าจะสร้างใหม่หมาดๆเลย มีระเบียงให้กินหมูกระทะ มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ปิ้งย่างกันได้ แต่ว่าเมื่อวานอ่ะ ลานตรงเนี้ยที่เรามา เราแอบเห็นลูกลิงอ่ะ เป็นแบบฝูงลูกลิงตามแบบ ตามเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาลงมาเล่นแบบตรงลานนี้ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแบบเขามาบ่อยแค่ไหน หรือว่าเราเอาน้องหมามาหรืออะไรแบบนี้มันจะ work ไหมนะคะ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะ แต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเขาน่าจะต้องปรับปรุงอีกแหละ เพราะว่ามัน มันเป็นดินซะเยอะเลยอะเนาะ มันเหมือนกับมันยังไม่ได้เป็นหญ้า ดีๆนะคะ ก็อาจจะดูแห้งแล้งนิดนึงนะตรงนี้ คิดว่าไปกางตรง Zero Camp ตรงนู้นอะที่เป็นลานใหญ่อะลาน Z อะจะดีกว่า แล้วก็เดินมาทางฝั่งหุบป่าตาดการ์เด้นนะคะ ก็จะทะลุกันมาได้เลยเนาะเป็นลานที่ติดกัน จริงๆแล้วเขาก็จะมีร้านอาหารคาเฟ่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ตอนเช็คอินนะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาเช็คอินที่ตรงร้านอาหารได้เลยนะคะ ตรงโซนใกล้ๆร้านอาหารกับคาเฟ่นะคะ ก็จะมีอีกร้านนึง เหมือนเขาจะเขียนว่าลาน Family นะ อันนี้ก็จะอยู่ใกล้กับร้านเขาก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลานตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถกางเต็นท์ได้อีกนะคะ แต่เป็นลานที่ไม่ใหญ่เท่าโซนโซน Zero นะ โซน Zero จะกว้างกว่าแบบกว้างใหญ่กว่า แล้วก็เห็นวิวภูเขาล้อมๆกว่า คือข้างหน้าตรงนี้มันจะเริ่มเป็นวิวแบบไม่ปะทะภูเขามากเท่าตรงโซน Zero นะคะ แต่ว่าใกล้ร้านอาหาร แล้วก็ใกล้ที่เที่ยวหุบป่าตาดมากๆ ตรงนี้ จุดต่อไฟต่างๆ เขาก็มีไว้ให้นะคะ ก็ต้องดูตามเสา คือข้างบนน่ะวิวสวยมาก ขึ้นไปชมวิวแบบว่าภูเขาได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีจัดสวนไว้นิดๆหน่อยๆนะ เนี่ยข้ามไปตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยคือที่ท่องเที่ยวแล้วนะ ตรงนี้คือหุบป่าตาดเลย เนี่ยมีร้านขายของเล็กๆอะไรตรงนั้นก็คือ <laughs> เป็นเป็นที่เที่ยวแล้วนะคะ คือเรียกได้ว่าถ้าใครมาที่เนี่ยก็คือสามารถจะมาแบบเที่ยวหุบป่าตาด แบบมากางเต็นท์ไว้ก่อน แล้วก็เดินไปเที่ยวหุบป่าตาดได้เลยนะคะ แล้วเขาก็น่าจะมีแบบกำลังสร้างเป็นแบบอะไรเพิ่มเติมร้านขายของคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมเนาะ ก็น่าจะมีอะไรอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ แล้วตรงนี้จะจะเป็นลานจอดรถนะ ลานจอดรถของทางร้าน ใครจะมาจอดรถตรงนี้แล้วก็เดินไปเที่ยวเลยก็ได้ ตอนนี้ก็คือพี่ตุ้มกำลังเก็บเต็นท์แล้วนะคะ เพราะว่าแดดมาแล้วจ้า มาตรงเราเรียบร้อย ก็เป็นการเก็บเต็นท์ที่รวดเร็วมาก ต้องแพลนไว้ตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> ว่าจะเก็บเร็วนิดนึงนะคะ ก็สำหรับลานนี้นะคะ ลาน The Zero Camp หุบป่าตาดนะคะ ก็จะมีค่าบริการอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อคืนนะคะ ก็เป็นระบบมาก่อนได้ก่อนเนาะ ไม่ได้มีจองล็อกอะไร แล้วก็เอ่อสามารถเช็คอินแบบถ้าไม่คนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เช็คอินได้เลย แล้วก็เช็คเอาท์ก็จริงๆเหมือนอากาศมันจะค่อนข้างจะ fix อยู่แล้วว่าต้องเช็คเอาท์เร็วหน่อยเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างร้อนนะคะ แต่ว่าก็จะได้วิวภูเขาแบบอีกแบบนึงนะ เออ ได้วิวภูเขาอีกแบบนึงที่ไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าข้อเสียที่นี่ของเราเลยก็คืออาจจะพื้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยของเขาอะมันไม่ได้เป็นหญ้าเขียวๆเนาะ มันจะลักษณะมันจะเป็นหญ้าแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือคุยกับเอ่อน้าเพนคนดูแลก็ แกบอกว่าตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างแห้งแล้ง แบบน้ำอาจจะไม่ค่อยถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้แบบการดูแลรักษาหญ้าหรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างยาก ก็เข้าใจได้คือคือเขาก็พยายามจะปลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะน้ำไม่ถึงด้วยอะไรด้วยนะคะ เห็นบอกว่าขุดน้ำบาดาลอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ อืมแล้วพื้นที่เขาค่อนข้างจะแบบใหญ่มาก ก็แต่ถ้าใครไม่ติดอ่ะก็คือสามารถมาได้เลย เพราะว่ามันอากาศมันดีนะคะ แล้วก็ลมอ่ะมีมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็นั่นแหละมันจะร้อนเร็ว ข้อเสียคือมันร้อนเร็ว แต่ว่ามันก็จะร่มช่วงเที่ยงครึ่งบ่ายโมงก็คือร่มแล้วนะคะ ตรงตรงโซนนี้นะ เออ ก็สามารถอยู่ได้ยาวๆจนถึงแบบจนถึงเย็นจนถึงค่ำเลย ก็โอเค แต่ว่าตอนเช้าต้องรีบเก็บหน่อย แต่เอาเต็นท์ตัว Snow Peak Alpha Beach มา เพราะว่ามันเป็นเต็นท์ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ตอกสมอไม่ได้เยอะ ลมแรงมาก ที่นี่ลมแรงมาก มาหลบแดดละ มาหลบแดดในรถ ตอนนี้ซานต้าอยู่นี่แล้วครับ โอ้โห หลับเลย หลับแบบไม่ต้องเปิดแอร์ตอนนี้ อากาศเย็นนะคะ จริงๆ อากาศมันเย็นมากเลยนะ เออ โอ้โห หัว สภาพ โดนลมตี ตีหัวมา เราก็เลยเอาตัว Snow Peak Alpha Beach มา ตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่กางไวเก็บไวได้มากกว่าตัวอื่นนะคะ แบบสมอตอกน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้เอา tarp มา ก็พยายามจะทำให้มันเป็นเซตเคลื่อนที่เร็วประมาณนึงเนาะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยอยู่แล้วนะคะ ไม่มีไม่เหนื่อยนะคะ ได้เป็นประสบการณ์หนึ่งว่าแบบ เฮ้ย สี่วันสามคืนกับการกางเก็บกางเก็บทุกวันมันเป็นยังไงนะ ก็โอเคสนุกดีนะคะ จริงๆที่นี่อากาศดีมากเนี่ย ถ้าอยู่ในร่มก็คือไม่ร้อนเลยอ่ะ เออ แต่ว่าแบบพออยู่กลางแดดเท่านั้นแหละ โอ้ย ร้อนเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่หุบป่าตาดด้วยนะ เพราะว่าใกล้ขนาดนี้ต้องเที่ยวซะหน่อยนะคะ ครั้งที่แล้วก็มาอุทัยปีที่แล้วก็ไม่ได้เที่ยวนะ เดี๋ยวครั้งนี้ลองสลับกันเข้าไปเดินเล่นดู เพราะว่าเจ้าหมาเข้าไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมีไปอีกคลิปหนึ่งที่ไปปีใหม่อีกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะกลับบ้านกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปฝั่งสระบุรีเขาใหญ่อะไรอย่างนี้อีกทีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบการตั้งแคมป์กับน้องหมา หรือว่าใครที่ชอบแบบว่าเออดูการตั้งแคมป์ของพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ Santa Channel วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
จากด้านหน้าของลานหุบป่าตาดการ์เด้นนะครับ เราก็นี่เดินมาทางนี้ได้เลย ก็จะถึงที่เที่ยวเลยนะฮะ ก็คือเขาอยู่ติดกับที่เที่ยวของหุบป่าตาดเลยนะ อันนี้เราก็เดินไปเที่ยวถ้ำดึกดำบรรพ์ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูกันนะว่าเป็นยังไงข้างใน ตรงฝั่งนี้เขาว่าเป็นเป็นป่าดึกดำบรรพ์นะครับ แบบ อยู่มานานแล้วภายในโพรงถ้ำนี้นะ ต้นไม้โบราณนะครับ อยู่รอบๆตรงนี้เลยนะ มันก็เลยเป็นที่มานะครับ ที่เขาเรียกว่าหุบป่าตาดนะ เพราะว่าที่นี่มีต้นตาดเยอะมากนะครับ